วันนี้นะคะเราจะมา ถ่ายคลิป Unbox กันนะคะ เขาเรียกว่าอะไร Unbox ไหมอะแกะอัลบั้มนะคะ
จริงๆอัลบั้มเนี้ยปล่อยมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วนะคะ แต่ทำไมเราเพิ่งเอามาแกะเพราะว่านั่นเองคือมันยังเหลืออยู่เราก็อยากมาลุ้นด้วยว่าอัลบั้มที่เรามีแล้วมันเหลืออยู่เนี่ยเราจะได้การ์ดอะไรนะคะ
ก็คืออัลบั้ม first mini album แรกของ Kwon Eunbi นะคะ เป็นมินิอัลบั้ม Doors นะคะ มี2เวอร์นะคะ จะว่าเป็นอัลบั้มไหมมันก็คือ photobook เนาะ แล้วก็มีอัลบั้มอยู่ข้างในนะคะ มี2เวอร์ชัน อันนี้คือใหญ่มาก
ตอนนี้เนี่ยเราเหลืออย่างละ5อัลบั้มนะคะ เราจะเอามาลองแกะเพื่อดูการ์ดกัน
อัลบั้มนี้เนี่ยคืออุลิมเนี่ยค่อนข้างที่จะงกนะคะ มีการให้ photocard ต่อหนึ่งอัลบั้มเนี่ยอยู่ที่1ใบนะคะ จาก 20 แบบ จริงๆตัวเราเองได้แกะอัลบั้มไปจำนวนหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ นี่เป็นคอลเลกชันการ์ดของเรานั่นเอง
จริงๆเนี่ยอัลบั้มก็จะมีการ์ดเซตแถมนะคะสำหรับ pre-order ก็คือเป็นเซตนี้5ใบ
แล้วตอนนี้เนี่ยจากทั้งหมด 20 แบบเนี่ยเราได้มาแล้วทั้งหมด 17 นะคะ จากการแกะอัลบั้มแล้วก็แลก1ครั้งนะคะ ได้ 17 แบบแล้วเราก็ไปหาร้านดิวนะคะ จนได้อีก 2 ใบมานะคะ นั่นก็คือ 2 ใบนี้ ไม่ซ้ำนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรายังขาดใบสุดท้ายใบเดียวใบนี้
เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้นะคะ
มาดูว่า บั้มที่เหลือเนี่ยเราจะยังดวงดีได้ที่เหลือหรือเปล่าได้การ์ดอีกใบหนึ่งที่เราต้องการหรือเปล่าเธอถ้าได้เนี่ยมันก็จะ mission complete มากๆนะคะแบบว่า ใบเดียวอ่ะมันเหลือแค่ใบเดียวเอง
เดี๋ยวเราเตรียมคัตเตอร์แล้วนะคะ ที่ไม่ค่อยคมมาก เดี๋ยวเราจะมาแกะเวอร์สีขาวก่อนแล้วกันนะคะ ก็จะทำการใช้คัตเตอร์กรีดไปเลยนะคะ เพราะว่ามันมีซีลอยู่ แล้วก็คือคัตเตอร์ไม่คมไม่เข้าเลย แล้วเราลองแกะเซิร์ฟๆให้ดูหนึ่งอัลบั้มก่อนนะคะ
ก็จะมีตัวซีลนี้อยู่นะคะ
นี่ อัลบั้มก็จะมีความดีไซน์ที่แตกต่าง เป็นดีไซน์ที่คนด่าเยอะที่สุดนะคะ เพราะว่ามัน ไม่สวย โอเค ท้ายสุดเนี่ยก็จะเป็น ซีดีนะคะ
โอเค ตอนนี้เราหยิบของออกมาแล้ว
ของในอัลบั้มนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์ แล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ คือเราจำชื่อเรียกไม่ได้แล้วอะ
เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้นะคะ ตัวนี้มันเป็น2ด้านนะ จริงๆมันพับได้นะ เหมือนโปสการ์ดอะ และการ์ดนะคะ
จะดาน การ์ดนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเรามีแล้วนะคะ ก็คือซ้ำผ่านไป1อัลบั้มนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวบั้มที่เหลือเนี่ยเราจะมากรีดซีลไว้ก่อนนะคะ
ไป
2 hours later.
ว้าไปแกะมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมดทุกใบ เอ้ย ทุกอัลบั้มนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราจะมา ลุ้นการ์ดข้างในกันต่อนะคะ อันนี้ นะคะ อันนี้ก็คือมีเยอะมาก
การ์ดใบนี้ก็มีแล้วนะคะ ซ้ำเยอะมาก
คืออยากได้เพราะว่านั่นแหละ แต่เดี๋ยวเราให้ดูแค่การ์ดนะคะ ตะดาน ซ้ำกับใบเมื่อกี้
อ้าว อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ได้การ์ด2ใบ เฉยเลย
เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ โอ้
ทุกคน เหมือนเราจะเจอใบที่เราไม่มีแล้วนะคะ แล้วได้มา2ใบใน1อัลบั้มเหมือนเขาโกรธอะ คืออะไรอะ
Oh my god
ทุกคนตอนนี้เรามาเช็คการ์ดดูนะคะว่ามันครบทุกอันแล้วจริงๆหรือเปล่านะคะ ซ้ำไม่ซ้ำจริงๆหรือเปล่า แล้วก็คือจริงนะคะ มันก็คือใบที่เราตามหา น้ำตาจะไหล ในที่สุดเราก็ได้ครบทั้งหมด 20 แบบนะคะ แล้วอุลลิมก็แถมมาให้อีกตั้ง1ใบ นี่มันสุดยอดมากๆ แล้ว2ใบนี้นะคะ เราก็ไปดิวมาจากคนเกาหลีด้วย คือแบบ เราคือมันหาใบเนี้ยไม่ได้เลย แล้วเราก็มาแกะได้ ได้2ใบด้วย
มันคือเรื่องจริงหรือเปล่า
หลังจากไปสงบสติอารมณ์มานะคะ เราก็รู้ว่ามันเป็นใบที่เราตามหาจริงๆนะคะ
มันดีใจมากเลย แต่ว่าที่เหลือคือเราก็แกะแล้ว คือเป้าหมายเราคือแกะหาตามใบนั้น แกะหาใบนั้นนะคะ แต่เราได้แล้วอะ
ทุกคนไม่อยากแกะที่เหลือเลยอยากขาย
อันนี้ซ้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันอย่างรวดเร็ว
อันนี้เป็นอีกเบอร์หนึ่งนะคะ วันนี้จริงๆเราชอบเบอร์นี้มาก เบอร์นี้สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมีของอย่างอื่นมาอวดด้วยตอนท้ายคลิปนะ แล้วอัลบั้มนี้นะคะ เราก็ได้น้องคนนี้มานะคะ ใบนี้เราก็มีแล้ว แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีอันนี้เหมือนกันนะคะ มีอันนี้ แล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์นะคะ
ใครขออัลบั้มเปล่าสามารถทักมาได้นะคะ <laughs> ไปต่อที่อันนี้ที่2กันค่ะ จริงๆหรือว่าดวงเราจะมาดีตอนที่เราไม่ได้รู้ตัวก็ได้นะคะปึ๊บ
ตะดาน ใบนี้มีแล้วนะคะ
เราจะไม่พูดว่ามีแล้วแล้วกัน เพราะว่าเรามีแล้วครบทุกอันนะคะตอนนี้
ตบมือ
ไปต่อค่ะอย่าหยุดนะคะ
ตะดาน ชุดนี้ก็สวย
ตอนนี้นะคะก็คือเหมือนแกะแบบชิลมากเพราะว่าใบที่เราต้องการเนี่ยก็คือซ้ำนะคะอันนี้ซ้ำอีกแล้ว
ใบที่เราต้องการเนี่ยก็คือได้แล้วนะคะ
เฮ้ย คือเราตามหานานมาก ให้คนช่วยหาของดิวเกาหลีก็คือไม่มี ไม่ได้สักที
อันนี้นะคะ เราก็ดันมาได้จากอัลบั้มที่ค้างตึงอยู่ที่ห้องนะคะ โอ้สุดยอด เราจะมาอวดของพิเศษแล้วกันนะคะ คือเราจำไม่ได้แล้วนะคะ ว่าอันไหนเป็นอันไหนนะคะ เราจะมาเริ่มจากที่อัลบั้มทรายกันนะคะ เห็นปะมันจะมีทราย ตัวนี้เนี่ยเป็นอัลบั้มทรายของ Y Global นะคะ
เราไม่ได้วิดีโอคอลจากอีเวนต์จากการซื้อครั้งนี้นะคะ แต่ว่าเราจะได้แค่อัลบั้มที่มีทราย ทรายแบบไม่มีชื่อและเป็นทรายหน้าปกนะคะ
ซึ่ง เราได้เป็นเวอร์สีม่วงนี้นะคะ
ข้างในก็เหมือนปกติมีการ์ดมีอะไรปกตินะคะ แต่ว่าก็คือพิเศษคือมีทรายอึนบีอยู่ที่ข้างหน้านะคะ เห็นหรือเปล่า
และก็จะเป็นของ Beat Road นะคะ เราได้เข้าสายของ Beat Road นะคะ อันนี้ ได้กิฟท็อกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ได้การ์ดพิเศษนะ
ซึ่งมันก็จะมีการ์ดพิเศษที่ได้อยู่แล้วนะคะ อันนี้นะคะของ Apple Music นะคะ เราซื้อแต่เราไม่ได้ทรายนะคะ อันนี้ของ Make Star แล้วก็อันนี้นะคะเป็นของ By Global นะคะ และ2อันนี้เป็นของ Bit Road นะคะ ส่วน2อันนี้นะคะ มาจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นของ Make Star เวอร์ชัน2นะคะ เราไปดิวมาไปซื้อมา
มาดูอัลบั้มทรายของ Beat Road นะคะ เป็นยังไงบ้าง เราได้เวอร์นี้อีกแล้วนะคะ
ก็คือทรายครั้งนี้นะคะ เป็นทรายที่เขาเซ็นชื่อเต็มให้นะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถกรอกชื่อที่ให้เขียนได้ แล้วก็มีทราย มีลายเซ็นนะคะ
พร้อมชื่อนะคะ ซึ่งก็อันนี้ได้ปกข้างในนะคะ แต่ว่ามีชื่อเป็นชื่อกำกับเป็นของเราเองนะคะ ความพีคก็คือของ Make Star นะคะ เรา ก็ได้เวอร์นี้
ของ Make Star เนี่ยจะแพ็คมาค่อนข้างดีนะคะ ถ้างั้นถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ คือมันจะมี Gift Talk นะคะ Gift Talk นี้จะเป็นของ Big Rose นะคะ ก็คือเป็น Gift Talk พิเศษ ที่เป็นรูปศิลปินนะคะ
ส่วนของ Make Star นะคะ นอกจากจะได้การ์ด Benefit ธรรมดาทุกครั้งแล้ว แล้วในอัลบั้มทรายมีอะไรบ้าง เราก็จะได้เป็นโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นนะคะ เป็นโพลารอยด์พิเศษของแท้นะคะนี่
โพลารอยด์ น่ารัก
แล้วก็ได้การ์ด benefit เหมือนกัน แต่เป็นการ์ด benefit พร้อมลายเซ็นก็คือพิเศษนะคะ แล้วก็ ทรายของเราเขาแพ็คมาให้อย่างดีนะคะ เป็นเวอร์นี้เหมือนกัน
แล้วก็เซ็นที่ปกหน้าเหมือนกันนะคะ โดยที่เขียนเป็นชื่อนะคะ ที่เราระบุไป ในตอนที่เราลงของ Mixstar นะคะ พร้อมลายเซ็นเหมือนกันเลย
ซึ่งเราก็คือมีบั้มทราย 3 อัลบั้มนะคะ แต่ว่า เป็นเวอร์เดียวกันหมดเลย เยี่ยมไหม เราจะมาอวดกันว่าทั้ง 20 แบบของอึนบีเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ครบทั้งหมด 20 ใบนะคะ ทั้งหมด 20 แบบ complete ในวันที่อัดคลิปเฉยเลย เก่งมากค่ะ เอาไว้คราวหน้านะคะ เราจะมาแกะอัลบั้มหรือว่า Unbox อะไรนะคะ ก็ติดตามชมกันได้ค่ะ